สวัสดีครับ ก็ตอนนี้WARZกระดิ่งเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่นะครับ ก็จะมีเติม 50 ถึงเติม 500 เลยนะครับ ก็เติม 300 บาทก็จะได้เซตอะไรเขาเรียกว่าเซตไม่รู้ว่าโกคูปะน่าจะโกคูแล้วกันนะเรียกไปโกคูเลย ผมก็ไม่รู้ไม่ได้ดูพวกดราก้อนบอลนะครับ ก็ จะเติม 500 บาทก็จะได้ตัว อะไรเนี่ยไม่ใช่คานิกิเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ลืมว่ะลืมชื่อเรื่องช่างมันเถอะนะแล้วก็300 บาทก็ได้ตัวหนึ่งตัวแล้วก็เติม500ก็ได้ชื่อสีด้วยนะครับเติม300ก็ได้ชื่อสีเอ้ยชื่อไทยนะครับก็เติม50 บาทก็จะได้พวกกล่องนะครับก็จะ เติมเงินคูณ2นี่มันจะคูณ2จริงเปล่าครับศุกร์ ถึงอาทิตย์นะครับก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นแหละนะก็ประมาณนี้ของโปรโมชั่น ก็อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มไอเทมนะครับ ตัวโคตรยากโปรโมชั่นนี้เขาจะปรับเป็นแบบปรับเลยนะครับเปลี่ยนเป็นปรับเลยนะครับแล้วก็จะได้กระเป๋าโคตรยากแล้วก็ของก็มีพวกไซตามะด้วยนะครับแล้วก็จะมี <coughs> มันมีตัวละครปานกลางนะครับมีโบลี่นะครับ ไม่ใช่โบลี่ใช่ไหมจำไม่ได้ละ นะใช่แล้วก็มีเนี่ยกล่องซื้อ ในร้านค้าได้เลยนะครับ100,000 GC นะครับผมก็เอาไปเปิดกันได้นะครับ ก็นี่กล่องสุ่มไอเทมของสีเขียวนะครับของกล่องเติมนั่นแหละนะกล่องเติม50 บาทนั่นแหละก็จะได้ตัวปานกลางมานะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวเช่าด้วยนะครับตัวเช่า rate การเช่าก็จะนี่50ถึง150 150ก็จะได้7วันนะครับก็ความสามารถก็วิ่ง50ถึง5ถึง20รี 5%นะครับผม ก็ในกิจกรรมแชร์5กลุ่มนะครับก็อาจจะได้กล่องแดงด้วยนะครับแล้วก็ได้ตัวเช่ามาด้วยโคตรดี <laughs> กิจกรรมโคตรเยอะกระดิ่งอ่ะนะ อันนี้จะเป็นไอเทมฟาร์มนะครับฟาร์มก็ประมาณนี้เลยของ drop นะก็จะ drop พวกกล่องเลยนะครับอันนี้หินแร่นี่จะเป็นค้าปืนไซ RGB นะครับแต่ผมให้ดูอีกที ก็อันนี้จะเป็นตามผมมาก็ได้นะครับก็จะได้ตัวละคร นี่ เป็นตัวละคร503 ชั่วโมงนะครับรับได้1รอบต่อ1คนนะครับก็1 ID แหละประมาณนี้ ก็นี่แหละที่ผมบอกไอเทมฟาร์มใหม่โคตรแรง ไซ RGB ของไซตามะ ในกด P แรกได้เลยนะหินในพวกนั้นน่าจะใช้อยู่นะก็ประมาณนี้นะกันก็ไปเจอกันในเกมด้วยก่อนเปิดกล่องให้ดูด้วยนะครับเจอกันครับ มาครับตอนนี้ก็เปิดกล่องเขียวก่อนแล้วกันนะ30 กล่องนะก็ easy easy ก่อนนะ
สวัสดี
กล่องเขียวก่อนแล้วกันนะสนุกนะว่า30 กล่องได้ของดีหรือเปล่าก็ลุยเลย เปิดอะไรก็ไม่รู้เปิดรัวๆกล่องนี้สูงสุดได้แค่97นะครับทุกคน ได้ตัวปานกลางมาวะ ไปต่อยาวๆได้ปืนโบลี่มาละ ได้หัวโบลี่มาอีกหนึ่ง ได้หัว2โอ้โห97จะครบเซตอยู่แล้ว ตัวปานกลางอ่ะใส่ไปเลยเก็บให้หมด
สู้เขานะ
เกมไว้นะ รีบเล่นรีบเล่น จากโนโซนคนอย่างเยอะ <coughs> ก็ถึงเวลาละไฮไลท์เรา มา10 กล่องแรกลุย ได้ตัวบูลลี่มาเมื่อกี้ได้หัว2อันไปอีก10กล่องไปกันต่อนะครับ ได้ตัวปานกลางอีกแล้ว ได้ตัวปานกลางอีกแล้ว เฮ้ย ขอสักชิ้นหน่อยไซทรงไซตามะตัวละครโคตรยากก็ได้นะครับ นะ เฮ้ยไม่ออกเลย โอ้โห รอบนี้ผมเกลือว่ะได้อะไร95โอ้โห95ดรอป โคตรดี อันนี้96หัว96น่าจะเป็นอันนี้โอ้โห ดรอปโคตรดีได้ตัวปานกลางมา2ตัว คุย ไม่เป็นไรครับผมก็ได้หัว2อันแล้วก็ตัวอีก2อัน ก็มาด้วยกันนะครับของเปิดกล่องเดี๋ยวไปเล่นโซนดีกว่าไปชิวๆดูกันต่อดีกว่า
เรียกอะไรนะเพื่อน
เรื่องอะไร
มีแค่96เองนะ
ถ้าเจ็ดอยู่บนตึกไม่มีใครไปเอามันหรอวะ
โอ้ มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วทุกคน
เฮ้ยเท่ดีเท่ดี
เดี๋ยวของช้าก่อน
ผมไม่เล่น 1-1เลย
เดี๋ยวลุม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 ก็เจ็ดก่อน
โอ้โห
ดักอยู่ดักอยู่กูดักอยู่ห้องนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้โหกูหนี1-1แล้วไอ้เหี้ย ผมไม่ต้องห่วง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูติดโอ้ ใจเย็นดิ พี่เด็กใหม่น้อง แตกโหไม่แตกไอ้เหี้ย มาดิ ต่างคนต่างมืดอะ บอกนั่นแหละ โอ้ไม่แตก ยังไม่โดน เจนะหนุ่ม โอ้ตายตอนไหนวะมาดิ นี่ไงหัวแมงสาบเหรอหัวแมงสาบโคตรยาว MK ล่วงครับผม ดูดิมีคนลงมาอีกป่ามีคนลงมาอีกหรือเปล่า ปืนผมโกงนะคนเลยไม่ค่อยมีบวกนะครับเดี๋ยวรอตอนคนมาแล้วกันเดี๋ยวผมตัดต่อคนมาทุกคนเจอคนบวกละ มาดินม อยู่ปะเนี่ย เอาอยู่ปะเนี่ย มา เฮ้ย ยังไม่โดนยังไม่โดนตาลายตาลายมาใหม่ดิ ไอ้เหี้ยเส้นผมแม่งบังเกิน ไอ้ห่างยาวๆแบบบังเกิน ผมไม่แตก เฮ้ย อะไรวะผมยิงไม่โดนเลยวะ ไม่เล่นวันหนึ่งเต็มๆอ่ะโอ้ ยิงไม่โดนเลยวะ โอ้ผมปรับเป้ากัน เป้าเดิมหน่อยดีละ โหไม่วัดเลยวัดหน่อยเดี๋ยวเฮีย มึงวัดกับกูหน่อยไอ้หนุ่ม โอ้ไปซ้ายเหมือนเดิมเถอะไป ยิงไม่วัดเลยวะน้องชาย ตัวโคตรถึกอะ ตัวถึกไม่พอแม่ง อันนี้แม่งมันไม่วัดเลยอะคืออะไรวะ วัดได้ดิสุดรอ ดู โอ้ ท้อว่ะเจอคนแล้วนี่ นี่ไง
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
ล่วง แผ่นดิน จะลุกเป็นไฟกระเป๋านี้กระเป๋าอะไร B575 โอ้
สวัสดี
รอคนลงมาต่อครับผมว่ามีคนลงมาไหม เดี๋ยวตัดต่อคนมาแล้วกัน รอเปลี่ยนห้องเรื่อยๆครับชิวๆ เกือบ ไม่เดิน ไม่ได้เล่นซอนนาน นี่ไง
อย่าริอาจมาเทียบฉัน
อย่าลิอาจมาเทียบชั้น หนึ่งศพ ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ล้มคิดที่ภาคภูมิใจกูร้องมั่วแล้วไอ้มังเอ้ย มังร้องมั่วแล้วเว้ย <coughs> ผมพูดเบาอะนะวันนี้คนนอนบ้านเยอะ
มึงใส่กูเป็นกระสอบทรายเลย
ผมนั่งทำไมวะ โอ้ แปลกๆว่ะเล่นเลย46พลาดเลย ยิงแตกคืนเลย เอาใหม่ฟุกเดี๋ยวเล่นดีๆ มาเลย รอบนี้ขอแบบชุดเดียวเลย โอ้ไม่แตก ไป เดิน เดิน ที่กับแตก เริ่มใหม่เลยโอ้ มองไม่เห็นตัวว่ะ มืด แค่มืดแต่ไม่แตกได้ไงวะ เดี๋ยวผมต้องเล่นสเต็ปสูตรนี้ละ สเต็ปสูตรนี้ โอ้ มันติดจังวะ เหลือแม็กหนึ่งให้ด้วยนะพี่นม ทำไมมันถึกๆวะลูกซอง พลาด มาเด็กหนุ่ม โทษถึก โอ้โหไม่แตกหรอกคนนี้เลย มันไม่แตกหรอกน้อง นี่ นี่เลย มา เป็นไรเลย เป็นไรน้อง มันถึกจังวะ เนี่ย โอ้ โอ้โห มันตายได้ไงวะ มาเด โอ้แม็กหมดไอ้เหี้ย ถ้าแปดแม็กเมื่อกี้น่าจะตายอยู่ โอ้ ถึกชิบหาย
สวัสดี
ไม่ต้องห่วง ไหวอยู่ ไหวอยู่ แต่นู้นไม่วัดเลย เพราะมันถึกจังวะทุกคน นี่ไง นี่เลย คืออะไร what the fuck เอ้ย ผมเล่นโซนแล้วก่อนแล้วกันมาปิดท้ายเล่นโซนดีกว่ามาชิวๆ
ยินดีที่ได้รู้จัก
<coughs> เอาโล่ไปเยอะเลย เฮ้ยเจอคนบวกอีกกำลังจะไปโซนเลยมาต่อเลยทั้งนั้นอะ ไปหนม ชอบเล่นในเหรอมาเลย เฮ้ย นี่ไง
ดาบเดียวสิ้นสอง
ชอบเล่นในเหรอ จัดให้ครับผม
ยิงอ่ะโอ้โห
เออ
หล่อ
เฮ้ยมันขึ้นแล้วเฮ้ยเอาดิ
มีโอ้97ขึ้น
เอาดิ
เอาดิเอาดิไปชาร์จมันดิ
มาดิ
โบลี่ตีไปเปล่าโหล
ไอ้ตี้ขึ้นดิ
ตีไหนอ่ะ
ขึ้นดิ
ครับตีหน่อยเด็ตีหน่อยเด็
ตีมาเดตี
ตีหน่อยดิ19อ่ะตีหน่อยดิ
ตีมาเดผมไปกับพี่ปะเนี่ยเพื่อน
ไอ้ตี้รีบขึ้นมาดิ
อ้าวไหนอะตีหน่อยดิเฮ้ยอ้าว คนไหนที่ยืนเนี่ยบินร้อยบินร้อย
ตีเฮ้ย
ก็จะไม่หนึ่งเลยครับ เริ่มไหน
ไอ้ตี้รออะไรอ่ะ
อ่ะมันออกมากันปะเนี่ย
เอาตีมายังเฮ้ยโหลไอ้เป็นหัวตีอ่ะเลข18ตีมาเร็ว
ข้างล่าง
เลข18เลข18
เมื่อกี้บอกเส้นไหน
ไม่รู้ ไม่มีอะไรเลยแล้วมันก็ปิดไป
เอ้ยไม่เห็นนะอยู่ข้างบนเนี่ย
เออมึงก็ตีมาดีมึงก็ตีมาดี
ไม่ได้เป็นหัว
ใครเป็นหัวทำไมมันมึงขมับมันดิ
แล้วไปไหนแล้ววะ
ขมับแม่ง
อ่ะมึงเป็นหัวใช่ไหมมึงพูดอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็น
ใครเป็นหัวมึงดูดิคิงดอม
กูไม่ได้เป็น
มาละ
แล้วกูก็ไม่ได้อยู่ในตี้มันยังไม่มีใครตี้กูเลย
รถมาดิ
เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวพี่
จะอยู่ไม่ขาด
ลุกไป
ไอ้ตี้กดไป เซิร์ฟไป
พี่หัวก็ยาวชิบหาย
พูดดิ
มีหัวหาแลกปืนครับมีหัวหาแลกปืน
มือหนึ่ง มือหนึ่ง มือหนึ่ง
เรียกเพิ่งยิงมันขึ้นมาเหรอ ยิง
คอติโกแตกหัว95เก็บให้หมด
ปัญญาอ่อนยิบ
ตีไม่ออกมาวะ
ตีไปดิเฮ้ยหัวตีอ่ะ โหล ฝั่งว่านะเฮ้ย
ออกปะออกนี่
ตีคนไปตีคนไป
ตีมาดิ777ตีหน่อย
ไม่ได้หัวตีพี่
อ๋อใครอะ
ตัว
เดี๋ยวจะลุงไปยิงมันเนี่ย
ตีไปตีไป
โอเค
ขึ้นเลยเปล่า
เดี๋ยวช่วยเด็กช่วยเด็ก
ไปมืดแล้วชั้นสอง ข้างในยังไม่เห็น
ข้างกู
บวกเลย
เอาไง ขึ้นแล้วขึ้นบันไดแล้วขึ้นบันไดแล้ว มีแค่นี้เองเหรอวะ
ใช่
เอารถเพื่อน เจ็บจัด
เจ็บไป
ต้องตามต้องตาม
ทับหน้าจอทหารพราน อย่าริอาจมาเทียบ แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
หมดแน่ ตามสุด ตามสุด ยิงไม่โดน
ช่วยเพื่อนดิไม่ช่วยเพื่อนดิ
เฮ้ยตีมาดีเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ตีมาดี
205พี่ก็ไม่เลย
ไอ้เพื่อนอยู่ไหนวิ่งขึ้นไปไหนอ่ะ
ไหนวะ
อย่าริอาจมาเทียบทัน
โอ้ศึกดวลระหว่าง1-1ครับผม
ออกยาศึกทลายทัพ แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
ตีไปวะ
ยิงกูแล้วคิดว่า
ตีเลขศูนย์ไปหน่อยตีเลขศูนย์ไปหน่อย
ออกยาศึกทลายทัพ
อยู่นี่ไงเจอแล้ว เก็บของคิวนะ
โห205ตีมาหน่อย
ขึ้นมาก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยตีกู
เฮ้ยออกมาดิตีเอ้าทำรายการ
โอ้ ชั้นแรกนะเฮ้ยมึงไม่ยิงช่วยอ่ะวิ่งหนีทำไมอ่ะ
อยู่เอาดิ
ชั้นแรกไอ้เหี้ยวิ่ง
ก็มาแล้วเนี่ยก็มาแล้ว
เลยเขาก็มาเนี่ย
โหลออกที่205หน่อย ตีไปตีไประ
วังระวังมุมระวัง
ปิดร้อยปิดร้อย
ระวังมันขึ้นไป
โหลตีมาดี205
เจ็บมากเจ็บมากเฮ้ย เที่ยวที่ ชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรก
ตก
แล้วมันตกแล้วตกแล้ว
ใครตีกดไหน
เฮ้ย เฮ้ย
กูเก่งเหรอ
ว่าจะ
เหี้ยโอ้โห โคตรเยอะไอ้เหี้ย ลูกกี่ที่ไปแล้วไอ้เหี้ยเจอกันคลิปหน้าเหอะ
เหี้ยไอ้เหี้ย